ว้าตอนนี้เราก็กําลังจะไปกูดวิวกันนะคะซึ่งเราจะเลือกสาขาที่ใกล้ๆที่ทํางานของดาดาว่าดาดากลับมากินขาวเที่ยงเราก็จะเลยได้ไปขับไปส่งดาดาด้วยอ่าฮะ No maximum Okay, okay. now be a rich daddy when I'm going into <laughs> Hand, stop. No problem, no, I'll take care of it because I love you so much. Uh huh. Okay, okay, okay. <laughs> <laughs> ที่ทํางานดาด้าแล้วนะคะแต่ว่าพอดีมีรถนักเรียนจอดอยู่แล้วก็มีกําลังมีเด็กขึ้นเด็กลงถ้าสังเกตดีๆจะเห็นไฟกระพริบแล้วก็มีป้ายสต็อปเนาะก็คือถ้าเขาเปิดแบบนี้รถก็ไม่สามารถผ่านได้เลยรถรถทุกคันต้องหยุดนะคะแบบนี้ก็ดีเนาะมันเหมือนแบบสร้างความปลอดภัยอะ <Okay. S 2> ถึงแล้ว n g i e love you see you Is this video for proof I have a job <laughs> ก็ขับรถไปอีกนิดนึงตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึงร้านก o d ด i ิลร้านมือสองที่เราจะไปแล้วนี่นะคะป้ายแดงๆแบบนี้ถ้ามันได้ออกมาแบบนี้รถทุกคันคือต้องหยุดนะคะไปไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีนักเรียนข้ามถนนหรือนักเรียนขึ้นลงจากรถแบบนั้น ที่ทํางานดาดาก็มาถึงแล้วนะคะกูดวิล l l อยู่ตรงหัวมุมถนนตรงนี้เลยใจมากๆมาถึงแล้วนะคะกูดวิล l ok l เห็นการตกแต่งไหมคือเมืองนี้มันอยู่ในเทนะ็กซัสเนาะมันก็จะมีความเม็กซิโกแล้วในอาทิตย์หน้านี้ก็จะมีเทศกาลเฟียสต้าเขาก็เลยตกแต่งธงถ้าใครเคยดูกระตูนเรื่องโคโก้อะ่ะก็พอจะนึกออกเนาะโอ้โหเฟียสตามากๆเลย เขาก็จะมีความเป็นเม็กซิกันเนาะเอาไปดูการ์ตูนเรื่องโคโค่นะแล้วพวกเธอจะนึกออกในเทศากาลเฟียสตาเขาก็จะแต่งชุดพื้นเมืองนะคะเหมือนฟีลลิ่งแบบคนไทยแต่งชุดไทยอะไรแบบนี้อันนี้เขาก็จะไว้ใส่หัวกันเนาะอันนี้จริงๆถูกมากนะเพราะว่าถ้าเบื่อซื้อมือนหนึ่งเนี่ยราคา10กก่อเหรียดเลยแล้วชุดที่นี่เขาก็จะเป็นมีความชาวเหนือหน่อยเสื้อผ้าสําหรับเทศากาลเฟียสตาก็จะประมาณอุ้ยอันนี้น่ารักนะเนี่ยถึงไม่เฟียสตาฉันก็ชอบนะตัวนี้ดูกระโปรงตัวนี้สิ โอ้โหสวยมากเลยอะ่ะถ้าเป็นสมัยสาวๆใส่แล้วนะนี่ชุดสำหรับเทศกาลเซียสตาอะไรนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะเปลี่ยนพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลเตียตานะคะเขาจะเอาไปติดทาเสื้อกันเยอะๆเลยเป็นลิ่งเหมือนเป็นพักลบออกรบอะติดเต็มเสื้อไปหมดเลยมีคิสปีครีมด้วยฉันชอบกินคิสปีครีมค่นนะ,คะนี่แนวฉันเลยนะเพราะฉันเป็นคนชอบแบบชุดเหนือเหนืองานปักๆอะไรแบบนี้อันนึงค่ะให้แม่ดูนี่ก่อนนี่อะไรแบบนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะดูซิโอ้ใช่เลยเนี่ยข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แฮมบอร์ตเตาใดก็จะเป็นสาวแล้วชุดน่ารัก เนี่ยค่ะชุดพื้นเมืองในเทศกาลเฟียสตาเขาก็จะใส่กันประมาณนี้เนาะต้องไปดูของเล่นเราแหละมีคนอดใจไม่ไหวแล้วไปค่ะไปดูของเล่นกันโอเคถึงโซนของเล่นแล้วเขาคเมลอนหมดมาดูเขาขาเมลอนเราคือใหม่ด้วยอ่ะมาดูซิวันนี้เจออะไรนี่น้องกินข้าวไม่ยอมเช็ดปากให้น้องวยมีหมวกแบบเม็กซิกันด้วยหนอลองใส่ดูซิ อุ้ยไม่ยอมใส่ให้ซะหน่อยเลยหรอคือจะตื่นขึ้นมาเดินตอนกลางคืนไหมเนี่ยมี3ตัวนะคะน้องแสดงว่าน้องต้องเป็นของใหม่ถ้าทางจะเดินได้แต่ว่ามันไม่มีถาดดังนั้นเราก็ลองไม่ได้วันนี้ของเล่นไม่เยอะเลยโอ๊กกี้มีอะไรให้เล่นไหมคะม่มีขงเ่าแต่เรามีนี่นะโอ๊กกี้ อะไรนะคะเอโคลโคเมลอนเขาขายหมดไปแล้วคะ่ะอุ้ยพี่ทักกินฮาโลวีน <Halloween. S 1> องค์กี้ชอบเทศก,กาลฮาโลวีนมากหลายๆคนคงจะรู้แล้วอุว้ยอันนี้น้องลิงน่ารักเหมือนกันนะจี้เบบี <I know. S 1> ลิงเบบีลิงนี่คือไว้แม่รถค่ะอยากลองนั่งไหมใช่ถ่ะถือกระเป๋าคุณหนูนะคะต้องพกติดตัวตลอดเวลาโอ้ถ้านั่งไม่คุณหนูเลยลูก เป็นเด็กสกอยไปกับพ่อบ่อย,พ,ออยพ่อพาไปสเก็ตเ,เอ,อ้อเอ้อ๋ไอ,อได้คะ่ะคุณหนูได้คะ่ะหลบให้ค่ะอะกี้แอบเห็นน้องคนนี้น้องบ้าบี้คนท้องเปิดมาแล้วมีแบบบี๋เป็นกล่องใหม่นะเนี่ยเป็นคุณแม่ทอ้องอ่ะเอาดีไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่ถามดาด้าก,ก่อนนะว่าให้ซื้อไหมโอเคแต่ไม่น่าจะผ้าหรอกไม่ซื้อเลยี่มมีท้องอย่างนี้ แกออกมามีเบบีข้างในด้วยแล้วก็ทําให้ท้องยุบได้เลิศอันเป็นท้องคนแม่ที่น่าจะชอบแน่แเลยไม่เป็นไรด่าด่าไม่ให้แม่ให้หนกมีบาร์บี้สกีด้วยซื้อไหนคะอันนั้นหรอเออมบูแลนซ์้องที่ชอบแอมบูแลนซ์เราบเก็บเงินหรือเปล่าลูกไม่ใช่แอมบูลอนหรือเปล่าวันนี้ของดีมากอะเป็นแบบผู้เกมที่นี่สนวนราคา2ี9 9บสี่จุดเาเหรียญโอ้โดีงามอะ อยากได้ตั้งเลยอันนี้เป็น,ปนติ๊กเกอรอ L O L เป็นบ้านมินิชอบบูียี่สิบเก้าเหรียญหูวันนี้ของดีเลยเนี่ยของอลังการยิ่งใหญ่มากเลยแล้วมีโคโคเมลอนตรงนี้ด้วยเฟรซายสิบสี่จุดเก้า <c oughs> เก้าเหรียญน,นะคะหูอันนี้ชุดใหญ่มากเจ็ดสิบเซอร์ไพรส์เลยนะคะหอบไปขายได้ไหมสามสิบสี่จุดเก้าเก้าเหรียญอันนี้อะไรอ่ะ g ีเค็ดคราชอันนี้คือข,ของใหม่ทั้งหมดนะคะสามสิบเหรียญ บาร์บี้สเปซดิคโคปอุ้ยของเล่นใหม่ๆเต็มไปหมดเลยมาอยู่ฝั่งนี้นี่เองอะไรอ่ะอำมามเองเหรอจริงจังแล้วนเนี่ยแนปปี้มือสอง,องไม่ใช่มือสองแลจริงๆก็มือหนึ่งเดียวอขอะขอซื้ออัมบู เอาไว้ในรถเขียนก่อนค่ะถ้าเกิดหนูไม่ง,ง,ง,งแอแงเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะคะหนูไม่องอแงอีกแล้วโอเคโอเคงั้นเราไปไว้บนรถเข็นฟาร์มสเตชั่นโอ้ยของดีจังเลยแม่วันนี้อยากได้ทุกอย่างเลยให้องค์กี้แล้วอาทิตย์หน้าวันเกิดองคีด้วย <S <S ดูสิอันนี้คือของใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้สิ่งที่เราจะซื้อก็ต้องเป็นไต้สีส้มนะคะเพราะวันนี้ไต้สีส้มลด50%ซดูท่าเจ้าหญิงนั่งกินบวยท่ากินสวยมากเลยลูกอร่อยไหมคะ ว่าหลอดมิล่าหนอิล่าหาหนังสือให้มิล่าเหรอคะ,ะวันนี้มีน้อยมากเลยเดี๋ยวเราลองดูกันนะคะว่าจะได้อะไรบ้างวันนี้ไม่ได้หนังสืออะไรเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยอะไรคะนายฟักทอง,อ,ง,อ,งอ้งอยยากเอาสปริงพัมกินอยากเอาเดี๋ยวยังไม่ฮาโลวีเลยลูกเราต้องเอาพิงพัมกินแล้วเหรออ่ะโอเคน่ารักดีโอเคค่ะคุณแค่ เกิดไม่ได้เลยนะคะมาร้านมือสองทีไรต้องลองรองเท้าตลอดจริงๆไม่เกี่ยวกับร้านมือสองหรอกเห็นเชลรองเท้าไม่ได้เลยแล้วดูวันนี้รองเท้าที่องค์กได้โอ้โหเอลซาวเวอร์พร้อมแล้วที่จะลงมิสแกมในปีต่อๆไปรับป่อันไม่เล็กข่าใหญ่ค่ะลูกสู้ๆอย่างหมดเลยค่ะเออใจสู้สู้ต่อไปลูกล แม่ไม่ชอบคะ่ะชอรู้ไงว่าแม่ชอบ,ชอบอน้ำเดือดสุดค่ะโอ้โหมิแม่ใส่ไม่ได้คะ่ะโอ้โหมีความกระเทยสูงมากเท้าไ,ได้ลูกเท้าหนุ่ยใหญ่ใหม่เท้าหนุ่ยไม่ใหญ่คะ่ะเท้าแม่เนี่ยค่ะใหญ่คะ่ะลูก่อีกนิดนึงแม่เป็นชายแท้เตะบอลนะลูกซ็กเป็นชายแท้บอยไหมเออจะเป็นชายแท้เหมือนกันคะ่ะ ชอบมากองคี้ชอบคู่นี้มากไหนให้แม่มาลองซิไหนดูไซส์ซิไซอะไรเอ่ยเบอร์เจ็ดแม่ใส่ไม่ได้ค่ะลูกลองดูนิดเดียวลองดูนิดเดียวโอเคใส่ไม่ได้ลูกถ้าใส่ได้แม่ก็ซื้อเหมือนกันในคู่นี้สวยนะว่าบาปแต่แม่ใส่ไม่ได้ลูด,ดูลูกติดเลยกระเทยชัวร์ลูกลองได้นหมค่ะใส่ได้ซินเดอเดรลล่าเวอร์ใส่แล้ปริญญาเลยไหมอะลูกแม่ต้องพร้อมถอนสายบัวแล้วล่ะเดี๋ยวลองดูไซนี้สันมือกันแม่เอาเอาันนี้ ต้องเลือกมือด้วยหรอลูกจับมือไหนก็เหมือนกันแหละอันนี้มันสูงมากลูกเดี๋ยวข้อเท้าพีกไม่เอาไม่รอมีล่าแต่ข้อเท้าพีกลูกเจ็บมากเลยนะตอนถึงตอนนี้ของที่เราได้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูอีกทีนึงเพราะว่าไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์แบตมาแบตจะหมดออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจก็เลยไม่ได้ดูแบตโทรศัพท์นะคะเดี๋ยวสรุปให้ดูอีกทีนึงนตอนจบเนาะมีเด็กบอกห่วงนอนค่ะ จับใส่รถเข็นนอน <DA> <eventually> <qui> ให้จุบๆไปเห็นหน้าตาไม่ได้ง่วงเลยลูกโอ้โหมิ่านอนให้สวยๆหน่อยค่ะเราเป็นพรินเซสนะคะเอาขาลงมาเดี๋ยวนี้ปวดเริ่มทำงานแล้วค่ะแต่บอกง่วงนอนไงหนูซืซอ้อมาอยู่มิ拉่า๋ยวบอกง่วงนอนไปลงไปนอนเดี๋ยวนี้ต่อเสื้อของคนเืนหมดเออแม่ไม่มีตังค์จ่ายนะลูกถึงจะเป็นมือสองแม่ก็ไม่มีตังค์จ่ายลูกเลยยุท ูยยิ่่งอะเสื้อจากซีรีเื่องปอดในราคา3.79ป้ายส้ม50อร์เซ็นฉันจะพลาดได้อย่างไรอะไรเสื้อคอปสั้นจากแบรนด์ปรดที่ทาเกตนะคะสอยดีไม่สอยดีสอยแล้วนนะ่ารักอันนี้เสื้อมิกกี้นะคะเรียบเรียบเบสิกแต่ป้ายส้มก็เลือรถก็ไม่ถึง70บาทซื้อสิคะรออะไร อันไหนคะอันนี้เหรอเสื้อลายเสือ <c oughs> เสือหรือน้องแมวไม่รู้น่ารักมากห่างๆเรียกว,ว้ทําอะไรอะไปมัดเอวเหรอแต่จริงๆเป็นเสื้อเด็กนะคะ1 6บหถึงสิ 14. แต่ไม่ไปเลยหรอกหน้าเราเด็กแสดงว่าเราใส่ได้หรือว่าเป็นเสื้อเด็กก็เลยมาลองเลยนะคะใส่ไม่ได้คะ่ะไม่ได้ติดนมนะคะตัวหนา <c oughs> เขาบอกว่าเป็นเสื้อเด็กเขาใส่ได้นะคะแม่ขอถอดื้อไม่ต้องถอดคะ่ะลูกสวมเอาเฉยๆก็พอ เอามันผิดข้างรู้ด้วยหรอมันผิดข้างโอ้ยหลอกไม่ได้เลยเนาะแข้าหนูได้ยังออเอาเออ sorry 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 เอาใส่แขนออกมาเร็วไอ้อต้องติดค่ะเขาเพิงใส่เป็นเสื้อคลุมอย่างงี้สสอันนี้มันใหญ่เกินสำหรับหนูเนาะสักสิบกว่าปีหนูได้ใส่โอเคไม่หนูใส่ไม่เป็นไรหนู ปล่อยมันซิปไปเลยน้องตัวนี้นรักมากเลยเป็นหน้าปลาโลมาเออราคาก็ไม่แรงมากถึงจะไม่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จัดค่ะอายิบให้แม่หน่อยค่ะให้คืออะไรหน่อยอันนี้คืออะไรคะวัดดิซ่าปลาโลมาปลาโลมาภาษาอังกฤษอะไรคะนอฟฟิเก่งมากไฮไฟน์่โอเคไฮไฟ เสื้อตัวนี้เหมาะสําหรับคนบาปมากค่ะแต่พอดีฉันเป็นคนรรทำมัมโมเป็นคนใจดุดังนั้นไม่เหมาะกับฉันแน่นอนเอาไว้สวยไหอันนี้โอ้ยสวยค่ะแต่มันใหญ่สําหรับแม่เนาะขอบคุณมากค่ะอเ,คเอาแล้วช่วยกันเลือกเสื้อผ้าแล้วล่าสุดต้องผมออกด้วยเหรอผมออก,อก,ม,ออกมันก็หัวฟูสิลูกอยากให้มหัวฟู g ก o ด แต่งงานกับเอซาเป็นเจ้าหญิงนิทาแล้วต้องรอให้แม่มาจุ๊บหทีหรือเปล่าตายเจ้าหญิงนิทานอนไม่งั้นก็ใช้แม่จะจุ๊บหนึ่งทีนะแม่ไอชืออะไรองกี้กระเป๋าค่ะแม่จุ๊บไหมไม่อย้วตอนนี้ก็กลับมาทีของเล่นชิ้นใหญ่นะคะกระดาบอกว่าเลือกมาชิ้นหนึ่งเพื่อให้เป็นของขวัญวันเกิดอองกี้องกี้อยากเอาอันไหนคะแม่ไอชืออะไรเหมือนครบบี้ ใช่เป็นสเปซชิพค่ะอากี้เอาอันไหนคะเอาอันนั้นเอาอันนี้เหรอเอาที่นีบของเล่นเนี่ยเหรอไม่เอา LOL หรออันนั้นใหญ่นะเน้นใหญ่สุดเลยนะอันนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าค่ะอันนี้เป็นที่นี่ของเล่นแล้วก็อันนี้เป็น movie making studio preset อันนี้เขาบอกว่ามีมูลค่ามากกว่า200รยเหรียญเลยเอาอันนน้นเหรอคะหนักค่ะ้หดูกล่องใหญ่แค่ไหน แล้วแต่เทียบกล่องน,นี้กับองค์กี้ให้ดูดูขนาดกล่องกับองค์กี้ซะก่อนไอ้มันเล็กเหรไอ้็กเใหญ่ใหญ่อยู่ค่ะก็ไม่ใหญ่นะหนูก็แข็งแรงอ๋อแข็งแรงมากอุ๊ยอะไรอ่ะอัสอุ้ยมีตุ๊กตา NBA ด้วยมีใครสะสมไหมเนี่ย ท่่าไรอะแอดเรียนปกติราคาเท่าไหรน่น้อสรุปแล้วดาดาให้องคกี้วันนี้ชิ้นนี้นะคะแล้วก็อันนี้สําหรับองคกี้เบิร์ดเดย์ในอีก9วัน8วันสิเออองกี้ดาดาให้อันนี้ด้วย Thank you, Dad. ปโมงค์ค่ะปโมงค์ไว้คลานเดี๋ยวแม่ส่งไปขอดาด้าก่อนทำไมไม่ต้ของดีๆอันนี้ส่งไปให้ดาด้าเช็คราคามานะคะที่นี่ขาย17.99แต่ดาด้าดูในเว็บไซต์แค่17.99เหรียญที่นี่แพงกว่าสิบเหรียญไปอีกดังนั้นเช็คราคาก่อนซื้อของกันด้วยนะจ๊ะนํำเข้าประเทศเพ่อนบ้านเห็นกล้องสวยหวาน้านหลังเป็นกระดาษสีทองขนาดนี้ฉันก็นึกว่าเป็นการ์ดหรืออะไรอพอดูแล้วคือให้จ้ารักมากเลย อยากได้อ่ะครบไหมคร<พ>บคร<พ>บ,บเหรอตอบไปเลยด้วยช้อปปิ้งเสร็จแล้วองค์กรได้ของเล่นเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแต่โทรศัพท์เราแบตหมดไปเนาะก็เลยไม่ได้อัดอะไรเพิ่มเติม,มเดี๋ยวไปดูต่อว่าเราได้อะไรกันมาบ้างที่บ้านเนาะเดี๋ยวถึงบ้านก่อนนะกลับรถกลับบ้านกันกลับถึงบ้านแล้วค่ะจนดราด้าก,กลับมาแล้วก็กินข้าวเย็ยนเรียบร้อยแล้วก็จะมาสรุปของที่เราได้จากบูตวิววันนี้นะคะอย่างแรกเลยเราได้ของเล่นที่ฟูงแม คือตุ๊กตา ไม่ใช่บาร์บี้หรอกของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแบบเป็นเป็นท้องแล้วก็มีเบบีข้างในอันนี้ก็สนนราคาอยู่ที่7.99เหรียญแล้วก็ชิ้นที่2อันนี้ก็ของออคงกี้เหมือนกันเป็นตัวหยีบอันนี้ก็สนนราคาอยู่ที่24.99เหรียญแล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งที่เป็นกล่องใหญ่ที่เป็นเอ่อตุ๊กตา LOL เนาะอันนั้นก็คือเป็นเซ็ตใหญ่ที่จะเก็บไว้วันเกิดของออคงกี้กล่องนั้นก็34.99เหรียญุดบอ้นนั้าเหรียญแอ้วก็อันนี้นกี้เหมือนกันแล้วก็ ฟักของฟักทองจักกินนะอ่ะปอสฟัดชอบอกินอังกฤษชอบเดียดโอกี้ชอบฮัลโหลวีนมากอย่างที่บอกอันนี้ก็ถนนราคาอยู่ที่1นึ่งจเหรียญอันนี้ก็จะเป็นไพ่ดีบอกนะคะเป็นไพ่ลายดอกไม้ที่ให้ดูในร้านเนาะนี่เป็นทองทองด้วยนะอันนี้ชุดนี้มิล่าไอ้ของหนูชุดนี้ก็คือราคา29งเหรียญนะคะเก็บมาด้วย โกับรยยอแล้วอนี้ถุงมือแม่บ้านจา้าราคา29เหลียงมัมันนีเบเมีท้องท้องาลายอันนี้ดานาบอกปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ15เหลียงที่ผ่านไปก็เป็น่านขององค์กี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟฉายฟักทองนะคะอานหมดเหมือนกันอันนี้ราคา1.99่เเหรียญคำกคิดแฟชไลท์เ๋ยาให้กินเลยนะ Oh my god คำกคิดอีกเลย ช h e s อ i ค่นี้ต้องหยุด e ี่นี่รตรงนี้มันเปิดได้อะทำอะไรไม่รู้อ๋ออ๋ออ e l อ t ออ๋ออ๋ออ๋ออ e ออ๋อ้๋ออ๋อา๋ออ๋ออ๋ออเหมือนกันแล้วอันนี้ก็จะเป็นชอดสําหรับออ๋ออ้ในเทศ๋าอเอส๋ออานอคะแล้วก็มีที่สวมหัวชุ๋ราคา999เหอียออ๋อออ e อ ท้องเบบีนะคะมาสักกินแล้วก็อันนี้เสื้อมิกกี้เมาส์ไอส้ม50%สามจุดเจ็ดเก้าลดไปอีก50%ใช่อันนี้ก็คือเสือเ้อ g เกมออฟ o รนนะคะราคา3.79เเหรียญเหมือนกันแล้วก็ลดไปอีก50%อันนี้ก็เป็นกางเกงแบบไวใส่บ้างสบายๆนะคะ ราคา5.79เหรียญป้ายส้มก็จะลดไป50%นะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อแบบที่ใใส่อยู่บ้านว่าที่บ้านจะเปิดแอร์เย็นมากตัวนี้ไม่ลดราคานะคะเพราะป้ายเหลือลราคา5.79เหรียญแม่ให้หนูคุยกอนอันนี้ถ่านอเล็กตัวนี้เป็นเสื้อผ้าของมานะคะแบรนด์ Love Loren นะคะป้ายส้มเหมือนกันตอนแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วแต่พอดีเห็นเป็นป้ายส้มเยอะค่ะเออมีความเจะใส่ปุ๊บเป็นแบบเอาอ้อยมา ก็เป็นเสื้อของ U C L A นะเฉิญแบบเชิ้ขคอปท์เนี่ยไอจั์บาร์คอมเนรีวิว นี่ก็เสื้อน้องปาลาฮัลโลมาชอบหน้าน้องมากซื้อเพราะชอบหน้าน้องเลยแล้วก็าราคาก็379เหรียญใต้เหลือก็คือไม่ได้ลดนะคะอตัวนี้เป็นเสื้อของ Universal Trade นะคะก็คือเป็นแบรนด์ที่อยู่ในพาเก็ตซึ่งเป็นแบรนด์ที่ฉันชอบแล้วพอผ้ามันจะแบบ <c oughs> มีความแบบผ้าลิมินะอะไรอย่างเงี้ยเออดีสวยมากลูกราคา579เหรียญแล้วเป็นเสื้อคอปๆอย่างเงี้ยนะเสื้อกันตายฉันฉันชอบแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกางเกงขาสั้นตัวนี้เอาแอดมาใส่แล้วมาคะ oh, wow. หา5.79เเหรียญแต่ว่าเป็นป้ายสม้มเราก็ลดไปอีก50%อนั่นแหละก็คือเป็นของทั้งหมดที่ฉันได้มาในวันนี้เป็นไงทุกวันตามภาษาอาดามเราชอบร้านมือสองยังไงก็ขอบคุณที่แวะมาดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด u b s c r ค b e กด u b บ c r ค b e ด้วยนะคะไปไปกิ๊ <laughs> <laughs> Because she has big belly. I will, I will get it all. I'm help you. Hold on. He has big nipples. Wow! <laughs> oh, oh my god! We need to put coin in here and do like this. Oh my god. Let's open it. I will put it. Will open it. it. <laughs> what about this one?